สู้กับแกกี่ครั้งก็ไม่เคยเบื่อ ถ้าแกตายไป ฉันคงเหงาแน่นอน
ไอ้โรคจิต
ฉันก็ชอบการต่อสู้เหมือนแกแหละ
ไม่เหมือน ฉันสู้เพื่อจะได้ไม่ต้องสู้อีก แยกกันดูครับ อยู่นะ ยิงสกัดไว้ ทางนี้
ลุงขึ้นรถ
ไปเร็ว เอารถ
เอาไง จะให้จับเป็น หรือจับตายก็ว่ามา
จับตาย
สารวัตรยิงทำไม ผมก็จับมันได้อยู่แล้ว ตามผมมา
BUGABOO อินเตอร์